สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับก็คงจะเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันของโดฮาครับเป็นเกมอุ่นเครื่องของทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับที่กาตาร์เขาจัดเป็นประจำซึ่งทีมไทยเราก็เคยมีโอกาสไปแข่งขันในรายการประเภทนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับซึ่งนี่คือการประเดิมคุมทีมของทาคายุกินิชิกายะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่จัด11ตัวจริงนะครับในระบบการเล่น 4-3-3 แต่มีผสมผสานนะครับตัวหลักก็อาจจะเก็บไว้เป็นสำรองสำหรับกลุ่มตัวบนค่ะที่กองกลางเนี่ยก็อาจจะมีตัวความหวังอย่างสิทธาบุญล่าแล้วก็เสกสรรราตรีที่อาจจะมีประสบการณ์เยอะกว่าเพื่อนซะหน่อยซึ่งจะว่าไปเนี่ยรูปเกมโดยรวมผมว่าทีมไทยทำได้แบบไม่เป็นรองนะครับคือไม่อยากใช้คำว่าเหนือกว่าเพราะว่าในบางช่วงเวลาของครึ่งหลังเนี่ย UAE เขาก็ยกระดับขึ้นมาได้ดีแต่เสียดายอย่างเดียวนะครับเราเล่นแบบนี้ไม่น่าจบด้วยการแพ้ครับไอ้สกอร์ 1-0 เนี่ยถ้าเกิดใครดูเลยนะครับก็คงจะเห็นกันว่าจุดโทษลูกนี้มันก็ไม่ควรจะได้ด้วยซ้ำไปนะครับทางฝั่งของ UAE เพราะว่าจังหวะการสไลด์ของทีกวินจันศรีเนี่ยโอเคมันฟาวอยู่แล้วแหละครับแต่มันฟาวนอกกรอบเขตโทษและคุณพี่กรรมการเนี่ยเขาให้เป็นจุดโทษได้ยังไงซึ่งพอมันไม่มี VAR มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วการเป่าของแกเนี่ยในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็แปลกๆนะครับเหลืองฝั่งเราเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับหลายครั้งเราก็เล่นแรงตัดเกมก็ถึงลูกถึงคนแต่ว่าทางฝั่งของ UAE เนี่ยก็มีบ้างเหมือนกันลูกหนักใส่เราแต่ว่าใบเหลืองก็ออกค่อนข้างยากแต่ท้ายที่สุดนะไม่ได้ไปโอดควรอะไรทั้งสิ้นในมุมผมเนี่ยถ้าได้ติดตามหรือว่าดูพร้อมๆกันเนี่ยในเชิงรูปเกมทุกอย่างนะครับตั้งแต่การขึ้นบอลเล่นทั้งบอลสั้นบอลยาวจังหวะการ pressing แดนบนหรือว่าจังหวะการเล่น counter pressing ผมว่า speed เกมไม่แย่รายละเอียดก็ค่อนข้างดีแต่ว่ายังต้องใส่เพิ่มแน่นะครับกับจังหวะเล่น transition เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแล้วดีเนี่ยครึ่งแรกเราได้ประตูแน่นอนแต่ถ้าไม่ได้ก็พอเข้าใจได้ว่าสิ่งหนึ่งคือน้องๆเนี่ยเพิ่งจะรวมตัวกันไม่นานแล้วพอมันจัดชุดผสมสำหรับเด็กบางคนไปเนี่ยคือหัวใจมันสู้มันเลยทำให้โอกาสลุ้นเรามีแต่มันได้ลุ้นแบบหวาดเสียวว่าเหมือนจะได้แต่ไม่ได้ซึ่งมันก็ค้างคาอยู่แบบนั้นแล้วพอครึ่งหลังเนี่ยเราไม่สามารถจะยกระดับเกมให้มันดีขึ้นได้เพราะว่าทางฝั่งของ UAE เนี่ยเขามาเปิดแรกพอว่ามันโต้กันไปโต้กันมาเนี่ยมันก็ซื้อความชัวร์ปรากฏว่าของเขาก็ไม่ชัวร์ของเราก็ไม่ชัวร์แต่ UAE ชุดนี้ผมบอกเลยว่าไม่ดีนะครับเท่าที่ดูเพราะว่าจากจังหวะการเล่นต่างๆเนี่ยพอเจอ pressing เจอกดดันเนี่ยเขาไปให้เป็นเลยจะว่าไปเนี่ยก็คล้ายๆชุดใหญ่เหมือนกันนะครับเวลาที่เราเจอแล้วเราสู้เขาทุกลูกเนี่ยเขาก็จะเล่นทรงเนี้ยเหมือนกับที่ U23 เป็นแต่สิ่งที่จะต้องมานั่งตั้งคำถามกันต่อคือว่าไอ้ในเกมต่อไปมากกว่าว่าไอ้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะสามารถรักษาระดับได้ไหมและยกระดับได้หรือเปล่าซึ่งนิชิกายะต้องทำให้เห็นแต่เรื่องหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยสำหรับบอลไทยคือจังหวะความเฉียบคมในการจบสกอร์เมื่อเห็นช่องทางแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะชิงความได้เปรียบโดยการขึ้นนำทั้งที่จริงแมตช์เนี้ยผมไม่รู้นะว่าจะจบการแข่งขันยังไงเราอาจจะแพ้มากกว่านี้ก็ได้หรือว่าเราอาจจะจบด้วยการเสมออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ 1-0 น่ะผมว่ายังไงเกมนี้ต้องเป็นของเรา และผมว่าถ้าเกิดไม่เสียจุดโทษอ่ะผมว่าเรามีโอกาสที่จะขึ้นนำแต่จะจบแบบไหนนะอันนั้นว่าอีกทีนึงแต่สิ่งที่น่าสังเกตในเชิงรายละเอียดนะครับไม่รู้ทุกคนเนี่ยดูเหมือนผมหรือเปล่าคือผมบรรยายอยู่เนี่ยผมก็จะเห็นว่าไอ้ที่มันจัดมาเป็น 4-1-2-3 หรือว่า 4-3-3 เนี่ยคือภาพมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าระบบการเล่นการเปิดเกมรุกจะเป็นแผนนี้แต่เกมรับจะเล่น 4-4-2 มันก็จะคล้ายๆแนวทางของอิชินะครับแต่ตำแหน่งในการเล่นของผู้เล่นมากกว่าการจัดระเบียบของผู้เล่นเนี่ยมันก็จะมีความแปลกตรงที่ว่าเอาผู้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ใช่เนี่ยไปเล่นในตำแหน่งที่โค้ชต้องการคือไม่ใช่ว่าเด็กไม่อยากเล่นนะครับคือโค้ชสั่งเขาเล่นอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าธรรมชาติของนักฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นเซนเตอร์แบ็กมาอย่างทีกวินจันทร์ศรีเนี่ยเล่นอยู่กับอยุธยาเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์มาตลอดเป็นคู่กองหลังกับชนภัทรบัวพันธ์ขณะที่ชานนท์ธรรมาเนี่ยผมตามเด็กคนนี้ไปที่อังกฤษนะครับตอนที่ ช้างยูแชมเปี้ยนคัพเป็นบอลมหาลัยเนี่ยชานนท์ก็ไปในโควต้าของอาร์แบ็กแล้วก็เล่นอยู่กับจันทบุรีคือตำแหน่งของเขาเป็นแบ็กซ้ายปรากฏว่านิชิกายะเนี่ยเอา2คนนี้สลับกันก็คือทีกวินไปเล่นแบ็กและเอาชานนท์มาเล่นเซนเตอร์แทนซึ่งในเชิงรายละเอียดเนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับว่าเขามองนักเตะแบบไหนแต่ว่าโอเคถ้าไม่นับจังหวะการเสียจุดโทษของทีกวินเนี่ยผมว่าจริงๆทุกๆอย่างมันก็ออกมาค่อนข้างจะโอเคนะแต่ว่าถามว่าธรรมชาติไหมน่าจะอยู่ที่เกมต่อไปมากกว่าว่าถ้าเกิดสมมติคุณยึดแกนนี้แล้วเนี่ยถ้าเจอคู่แข่งที่คุณภาพมากกว่า UAE เนี่ยเกมของทีมไทยจะยังไหลลื่นแบบนี้ไหมในจังหวะการเล่นเกมรับการรับส่งบอลนะครับส่วนหนึ่งคนข้างบนก็คือตัวสำรองที่ลงมาอย่างพิชิตชัยเสียนกระโทกปกตินะก็เล่นเป็นกองหลังนะครับแต่นิชิกายะก็จับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแทนสิทธาบุลล่าและก็คาคณะเนี่ยถูกส่งไปเล่นเป็นกองหน้าในตำแหน่ง false nine ก็คือเป็นกองหน้าที่เคลื่อนที่ฉีกไปฉีกมามันก็เหมือนจะมีการทับตำแหน่งกันในบางจังหวะเหมือนกันซึ่งท้ายที่สุดนะภาพแบบนี้นะครับเอาจริงๆถ้าจะบอกว่ามีทรงมีวิธีการเนี่ยผมว่ามันมองแค่เกมเดียวไม่ได้มันต้องดูว่าไอ้เกมต่อไปอ่ะถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เข้มข้นแล้วเราต้องเล่นให้เร็วกว่านี้ถ้าคุณภาพแบบเดิมยังอยู่แล้วเราไปแก้เรื่องการจบสกอร์อย่างเดียวเฮ้ยอันเนี้ยฟุตบอลน่ากลัวละแต่ถ้าเกิดยังจบสกอร์ไม่คมเหมือนเกมเนี้ยคือเรามีโอกาส8ครั้งแต่เรายิงตรงกรอบแค่2ครั้งนะครับถ้าเกิดเทียบจำนวนที่ทีมสามารถแทงบอลไปสุดเส้นหรือว่าโจมตีไอ้ตรง half space ระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์ของทาง UAE เนี่ยจริงๆโอกาสเราเยอะกว่านั้นขณะที่ UAE เนี่ยเขายกระดับขึ้นมาในช่วงครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้และเขามีโอกาสเจาะ7ครั้งตรงกรอบไป4กลายเป็นว่าเขาได้น้ำได้เนื้อมากกว่าทั้งที่ดูในรูปเกมแบบหวือหวาเนี่ยของเราดูจะอันตรายกว่าดังนั้นถ้าเกิดไปแก้เนี่ยผมมองว่าตอนนี้นิชิกายะอาจจะกำลังชั่งใจเหมือนกันว่าไอ้เกมที่จบไปกับทาง UAE เนี่ยทำไมเขาถึงไม่เลือกส่งยศกรลงไปทันทีเพื่อแทนที่ของชินวัฒน์ประจบมรแต่เขาว่าเลือกจะส่งพวกตัวริมเส้นนะครับอย่างธนาวุฒิโพชัยอย่างคคณะคำยกไปเล่นในตำแหน่งที่มันอาจจะไม่ใช่ซึ่งถามว่าคคณะเคยเล่นกับเมืองทองเป็นกองหน้าในยุคจีโน่ไหมก็คือมีแต่เป็นตัวแก้ขัดซะมากกว่าเพราะสุดท้ายธรรมชาติของ C4 เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นการสร้างสรรค์เกมแล้ววิ่งทะลุจากหน้าลายไปเล่นหลังลายอันนี้คือจุดเด่นของ C4 อยู่แล้วสิ่งสำคัญคือนิชิกายะมีไอเดียอะไรเพราะว่าในคอมเมนต์ของแฟนบอลผมว่าเนี่ยมันถามกันได้นะครับว่าทำไมถึงเอายศกรลงไปช้าไปในช่วงที่โดนนำไปแล้ว ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีการจัดตัวปรับเปลี่ยนในเกมต่อไปด้วยคือโค้ชเองเนี่ยเขาก็อาจจะต้องดูปัญหาของตัวเองแล้วก็ปัญหาของเด็กด้วยนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขามีไอเดียกับเด็กแบบนี้จับไปเล่นตำแหน่งนี้ถ้ามันไม่ work เขาอาจจะเอาสับกลับมาก็ได้มันจะเป็นเรื่องของการแต่งเติมทีมอยู่แต่เรื่องที่ต้องแก้เลยเห็นได้ชัดนะครับในแมตช์แรกที่นิชิกายะคุมทีมอย่างเป็นทางการในเกมที่เป็นเกมนานาชาติเนี่ยก็คือการใช้โอกาสที่ยังดูเปลืองอยู่หลังเกมเขาก็พูดนะครับว่ามันมีข้อดีจากเกมนี้เยอะพอสมควรส่วนจังหวะการเสียจุดโทษอันนี้ผมชอบนะที่เขาพูดเขาบอกว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นเคราะห์ร้ายของทีมเราแต่ให้มองว่าทำไมเราถึงพลาดแล้วเปิดโอกาสให้ UAE เนี่ยเอาบอลเข้าไปถึงพื้นที่ตรงนั้นซึ่งต้องพยายามฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมในเกมต่อไปและก็ต้องพยายามแก้ไขทำให้ดีอย่างต่อเนื่องอันนี้คือสิ่งสำคัญพอมันมีไอเดียอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับฝึกวิธีคิดให้เด็กรู้สึกว่าไอ้ความผิดพลาดตรงเนี้ยมันคือเรื่องที่ต้องโฟกัสแหละแต่ไม่ต้องไปโทษกันเองไม่ต้องโทษใครเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเด็กก็เล่นด้วยความมั่นใจพอมั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนจังหวะการเข้าบอลแบบ 50-50 เนี่ยเด็กก็ใส่เต็มร้อยด้วยความที่เอาย่ามใจพอที่ผ่านมาหลายจังหวะเนี่ยก็เห็นกันอยู่นะครับว่าพอเริ่มเข้าบอลได้เอาจังหวะเสียฟรีคิกประตูเซฟได้ทุกคนก็ใจฟูมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้ให้ได้นะครับแต่ห้ามเกิดซ้ำเดิมๆก็เป็นว่าเล่นแล้วสำหรับมุมผมนะผมว่าก็เล่นไม่ง่วงครับเล่นแล้วดูได้เลยกับเวลาในช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆเนี่ยแล้วฟุตบอลของเด็กทุกคนผมชอบพลังงานในการเล่นใจสู้ตัวเล็กแต่มีความเร็วนะครับมีเทคนิคมีความปราดเปรียวคือขยันน่ะถ้าเล่นแบบนี้มันมีโอกาสนะที่แบบคุณทีผมทีคือคุณตัวใหญ่กว่าแต่ผมเร็วกว่าผมตันคุณทุกจังหวะคุณก็เล่นไม่ง่ายซึ่งภาพพวกนี้ผมอยากเห็นว่าเกมต่อไปมันต้องเข้มข้นอย่างน้อยต้องเท่าแบบนี้หรือต้องมากกว่าเดิมถ้าคู่ต่อสู้เขาเข้มข้นกว่า UAE เพราะผมคิดว่า UAE ไม่เท่าไหร่ในรายการนี้ในมุมมองผมนะซึ่งเราเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างดีที่มันจะยกระดับไปต้องมาดูกาตาร์ว่ากาตาร์จะเบากว่า UAE หรือกาตาร์จะดูสูงกว่าเกมต่อไปเจอกาตาร์นะครับ 22 มีนาคมเวลา 01:15 น.ตามเวลาประเทศไทยก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมไทยรัฐทีวี YouTube BG Sport แล้วก็แอปพลิเคชัน True Vision Now เลือกได้เลยนะครับ
จากนั้นมาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่ก็เตรียมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเมื่อวานเนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะครับลงรายละเอียดแท็กติกในสนามซ้อมเพราะว่าวันนี้เนี่ยทีมก็ต้องเดินทางไปซ้อมอย่างเป็นทางการที่ราชมังคลากีฬาสถานก่อนเกมกับอัฟกานิสถานที่จะอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับที่จะเจอทางศรีลังกาซึ่งเวลาซ้อมเนี่ยมันจะน้อยนะครับแค่ชั่วโมงเดียวก็คงจะไปขึ้นเกมตรงนั้นแบบประเจิดประเจ้อไม่ได้นะครับเดี๋ยวคู่แข่งเนี่ยจะมาสเกาหรือว่ามาซุ่มดูฟอร์มดังนั้นเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมาจึงเป็นการซ้อมที่จะเน้นการยืนตำแหน่งของ11ตัวจริงนะครับที่ก็พยายามจะเล่นเกมรุกเป็นพิเศษอยู่แล้วใน2เกมนี้โดยเฉพาะสิ่งสำคัญก็คือจังหวะหรือว่า timing ทุกอย่างต้องลงตัวแล้วก็การยืนตำแหน่งด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาในอาเซียนคัพเนี่ยมีปัญหานะครับโดยเฉพาะในเกมรับการพูดคุยสื่อสารของเราเนี่ยไม่ค่อยจะดีจนทำให้เสียประตูได้ค่อนข้างง่ายซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่มาซาฮาดะอิชิต้องการส่วนการเล่นเกมรุกเจอกับทีมที่ ranking ต่ำกว่าเนี่ยเราได้รับบทเรียนในอาเซียนคัพไปแล้วแต่ผมเชื่อนะครับว่าขุมกำลังในเกมรุกชุดนี้ มันดูมีความหลากหลายมากกว่าแล้วก็ฝากบอลไปที่ใครเนี่ยเป็นนักเตะที่เสียบอลยากกันแทบทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะซ้ายที่มีสุภโชคเป็นแกนหลักตรงกลางมีชนาทิพย์ขวามีสุพนัทหรือว่าอาจจะมีสำรองทั้งเบนจามินเดวิสวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็กองหน้าอย่างธีรศักดิ์แล้วก็พาทริกกุสตาฟสันที่น่าจะถูกทดสอบเรื่องของความเข้าใจในเกมการเคลื่อนที่เล่นบอล combine หรือว่าบอลทำชิ่ง 1-2 โดยมีปรเมศอาจวิไลเป็นข้อเปรียบเทียบซึ่งฟรองก์เองเนี่ยก็ต้องการมาเรียกความมั่นใจกับทีมชาติหลังช่วงที่ผ่านมากับเมืองทองเนี่ยก็ถือว่าเข้าขั้นฟอร์มตกเหมือนกันเพราะความมั่นใจเนี่ยอาจจะไม่มีจากความไม่ชัดเจนในแท็กติกของจีโน่ที่มันไม่มีกองหน้าตัวเป้าแบบเป็นชิ้นเป็นอันซึ่งพอปรเมศต้องไปเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ของเขาที่ชอบลงมาล้วงบอลต่ำแล้วก็พาฟุตบอลไปข้างหน้าได้ดีและผมเชื่อว่าเกมกับอัฟกานิสถานเนี่ยสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นก็คืออยากให้เรานำสัก2ประตูขึ้นไปนะครับมันจะทำให้การทดสอบทีมของอีชีเนี่ยเป็นไปตามแผนนักเตะคนไหนที่ยังไม่เคยผ่านมือหรือว่าเขาคิดว่าอยากจะได้เห็นเต็มๆก่อนจะจัดตัวใหม่ในการเจอกับศรีลังกาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานสำหรับเกมต่อไปผมคิดว่าคนที่น่าจะได้โอกาสลงสนามในฐานะหน้าใหม่ที่อีชีเนี่ยไม่เคยเรียกเข้ามาก็คือชินภัทรลีออกและผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสเป็นตัวจริงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเด็กคนนี้เนี่ยมีความนิ่งตั้งแต่เล่นบอลเยาวชนแล้วแล้วก็เล่นแบกอายุมาตอนเล่น U16 เนี่ยก็อายุ14ตอนเล่น U23 เนี่ยก็อายุ21คือบอมเองเนี่ยเป็นกองหลังที่ทางค่อนข้างดีแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเพิ่มเรื่องของความสามารถในการบิวอัพหรือว่าจ่ายบอลได้ค่อนข้างคมแล้วก็จ่ายบอลได้หลายระยะด้วยนะครับทั้งบอลสั้นบอลยาวแล้วชุดใหญ่เนี่ยก็เคยติดมาก่อนหน้านี้แล้วในยุคของมิรวันรายวัชสมัยที่เป็นดาวรุ่งรวมถึงอากิระนิชิโนะแต่ไม่เคยลงสัมผัสเกมระดับนานาชาติในนามชุดใหญ่เลยแม้แต่เกมเดียวซึ่งพอมีโจทานเข็มดีเข้ามาเป็นคู่ partner แล้วก็เล่นด้วยกันในนามสโมสรเนี่ยผมว่าตรงนี้ด้วยความได้เปรียบในการทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องของทางชินภัทรกับทางโจทานก็น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อิชิอิเนี่ยตัดสินใจดึงชินภัทรลีออกเข้ามาและที่สำคัญอีกหนึ่งประเด็นนะครับการที่โจนาธานไม่ได้เล่นในเกมนัดสุดท้ายก่อนที่จะเบรกทีมชาติด้วยอาการปวดท้องเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ความฟิตอาจจะไม่เพียงพอในมุมมองของอิชิแล้วก็อาจจะให้เอเดสดอลลอฟเป็นตัวยืนและเอาชินภัทรเนี่ยไปประกบซึ่งทางบอลแล้วก็สไตล์การเล่นก็น่าจะประสานงานกันได้ดีเพราะว่าชินภัทรเนี่ยเล่นบอลพื้นได้นะครับจ่ายบอลได้ขณะที่เอเลียสเนี่ยก็รับหน้าที่ตัดลูกกลางอากาศแล้ว2คนเนี่ยก็มีสไตล์การเข้าบอลที่ดุดันหนักหน่วงอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งคนเนี่ยผมว่าตามคาดนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็ทราบมาเหมือนกันว่าซ้อมได้ค่อนข้างดีเลยแหละครับปรับตัวได้เร็วมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาเจ็บไปเนี่ยนะครับเราก็เห็นกันอยู่ว่าฟุตบอลของธนวัฒน์เนี่ยมันมีคลาสอยู่แล้วจากการไปเติบโตในยุโรปแล้วก็เคยเล่นกับนักเตะทุกคนในยุคของมาโน่โพกิ้งซึ่งตำแหน่งของทางธนวัฒน์เนี่ยกลายเป็นว่าในบทบาทของทีมชาติที่อิชิมองเห็นเนี่ยอาจจะเป็นมิดฟิลด์ box to box นะครับวิ่งขึ้นสุดลงสุดคือคอยเก็บบอลจังหวะ2ไม่ว่าจะเป็นหน้าลายเกมรับของตัวเองหรือว่าหน้าลายเกมรับของคู่ต่อสู้เพื่อคอยออกบอลในจังหวะโต้กลับให้ทีมตัวเองแล้วก็ยิงไกล ในจังหวะที่ดักบอลของคู่ต่อสู้ได้หรือว่าอาจจะเป็นตัวลิงก์บอลตรงกลางเพื่อเปลี่ยนทิศทางในการโจมตีอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าการเล่นเกมรุกเนี่ยในอาเซียนคัพมันอาจจะขาดความหลากหลายไปสักหน่อยสำหรับแผงมิดฟิลด์ที่ส่วนใหญ่ก็จะรับหน้าที่ในการจ่ายบอลด้านข้างหรือว่าอาจจะออกบอลแนวลึกในบางจังหวะที่สามารถทำได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยมีมิดฟิลด์ที่กล้าจะพาบอลพุ่งทะลุไปข้างหน้าก็เลยคิดว่า2คนนี้อาจจะเป็นแกนนักเตะหน้าใหม่ในยุคของอิชิที่มีโอกาสจะโชว์ฟอร์มแล้วก็เบียดลงเสียตัวจริง
ขณะที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับตอนนี้เนี่ยในแคมป์ก็ได้เสียนักเตะไปอีกหนึ่งคนคือทิตาธรอักษรศรีอีกหนึ่งแบ็กซ้ายของทีมซึ่งตอนนี้มันทำให้เหลืออิรฟานดอเลาะซึ่งถามว่าเป็นแบ็กซ้ายไหมคือเขาเคยเล่นแต่เขาเป็นกองกลางที่อิชิเรียกมาแทนที่ของศศลักษณ์ไหประโคนและคนที่จะมาแทนที่ของทิตาธรเขาเรียกสันติภาพจันง่อมที่เล่นแบ็คขวาเป็นหลักนะครับในยุคของแอนโทนีฮันสันแต่ที่ผ่านมาก็เคยโยกไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นเหมือนกันนั่นหมายความว่าประเด็นที่อิชิอาจจะไม่ถูกใจแบ็กซ้ายจากสโมสรอื่นเลยก็อาจจะมีหลายส่วนนะครับด้วยผู้เล่นที่สไตล์ดีกับสโมสรแต่ไม่ได้ตรงกับใจของเขาหรือบางคนที่เขาจะใช้แล้วร่างกายยังไม่พร้อมเช่นวันชัยจรุนงครานของ BU มันก็เลยเกิดภาพว่าอ้าวงั้นเอาคนที่เคยใช้งานดีกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ถนัดแต่เขาก็คิดว่าเวลาให้มีแล้วก็เอาความชัวร์ในเกมรับไปก่อนฉะนั้นการเอาสันติภาพมาผมว่าภาพมันก็คล้ายๆกับการเอานิโคลัสบิเคลสันมาเล่นและมันอาจจะเกิดขึ้นในรายการนี้ก็ได้นะครับเอานิโก้โยกเล่นซ้ายแล้วก็เอาพวกแบ็คขวาเนี่ยมาแทนทั้งสุพนันและก็สันติภาพไอ้ตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายใครจะได้รับโอกาส
ก็ย้ำอีกครั้งนะครับของชุดใหญ่เนี่ยเล่น2เกมเจออัฟกานิสถาน21มีนาคมแล้วก็เจอกับศรีลังกา25มีนาคม2เกมเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับถ่ายทอดสดมี3ช่องทางเลยตอนนี้ไทยรัฐทีวี YouTube ของ BG Sport แล้วก็ล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดตัวไปคือแอปพลิเคชันของ True Vision Now ก็ฝากทุกคนสนับสนุนบอลไทยด้วยแล้วกันนะครับคราวนี้เรามาตามเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับที่แพ้คดีให้กับสยามสปอร์ตแล้วก็ต้องจ่ายเงินชดใช้เป็นจำนวน360ล้านบาทตามที่ศาลฎีกามีการพิพากษาไปแล้วนะครับจากการไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่มีการผูกพันกันไว้โดยเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมและก็สภากรรมการในชุดนั้นซึ่งก็ทำให้สมาคมในยุคของมาดามแป้งเนี่ยนะครับได้รับมรดกเป็นหนี้ก้อนโตพร้อมดอกเบี้ยอีกหลายร้อยล้านซึ่งเฉพาะคดีนี้นะครับรวมดอกเบี้ยเนี่ยก็พุ่งสูงไปถึง560ล้านบาทแล้วคราวนี้ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการต้องชำระหนี้ให้หลายคนเข้าใจนะครับเพราะตอนนี้หลายคนเริ่มจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมต้องมีแคมเปญมาระดมทุนเอาเงินจากแฟนบอลซึ่งก็มีคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยหรือหลายคนอาจจะบอกว่าผมไม่สนใจครับผมรู้แค่ว่าถ้าเกิดว่าที่ผ่านมามันมีความผิดพลาดหรือมันมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวหรืออาจจะมีการทุจริตถ้าเกิดมีการตรวจสอบกันแล้วเนี่ยแฟนบอลก็พร้อมจะช่วยเหลือเพื่อให้สมาคมเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ซึ่งเนื้อหาแรกเนี่ยหลายคนบอกว่ามาดามแป้งกับคุณรวิโหลทองเนี่ยสนิทกันอาจจะเคลียร์กันได้อยู่แล้วจริงอยู่นะครับที่ว่ามันสามารถพูดคุยกันได้แต่การจะยกหนี้ให้ไปเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็คงจะไม่มีใครคิดในรูปแบบนั้นอยู่แล้วกับ9ปี ที่สยามสปอร์ตได้รับความเสียหายมาเขาก็ควรจะได้การชดเชยตรงนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ได้คุ้มค่าด้วยนะครับกับการที่เขาเนี่ยจะได้ถ่ายทอดเพื่อสร้างมูลค่าให้กับบอลไทยและก็ตัวของบริษัทเขาเองคราวนี้ในแง่ของตัวบทกฎหมายเนี่ยผมเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับตอนนี้มันก็ใกล้จะครบ30วันแล้วกับการที่สมาคมจะต้องชำระหนี้ตามคำพิพากษาของศาลซึ่งถ้าเกิดเราไม่จ่ายนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีทันทีซึ่งพอถึงขั้นตอนของการบังคับคดีมันก็จะมีการเจรจาเพื่อไกล่เกลี่ยโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยจะผ่อนชำระแบ่งจ่ายแบบไหนหรือว่าอาจจะขอขยายเวลาในการชำระหนี้ได้ไหมซึ่งก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการทำลายลักษณ์อักษรซึ่งในขั้นตอนนี้ครับมันก็จะมีการส่งเรื่องเข้าสู่กรมบังคับคดีในมุมผมเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้มันน่ากลัวนะครับกรมบังคับคดีเนี่ยก็อาจจะมีการยึดหรือว่าอายัดทรัพย์สินของสมาคมซึ่งอาจจะเป็นตึกที่ทำการหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มันมีมูลค่าพออาจที่จะเอาไปขายทอดตลาดได้เพื่อเอาเงินมาใช้หนี้หรือว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานเพราะว่าสิ่งที่จะโดนนะครับเป็นลำดับแรกๆคือเรื่องของเงินในบัญชีธนาคารรถตู้ของสมาคมรวมถึงทรัพย์สินอื่นๆที่มันจะสามารถนำไปขายได้แล้วถ้าเกิดเราพูดกันตรงๆเนี่ยสมาคมเป็นหนี้อยู่ตอนนี้คุณคิดว่าเอาทรัพย์สินทุกอย่างไปขายเนี่ยมันจะใช้พอหรือเปล่าเพราะยังมีเรื่องอื่นด้วยที่มาดามแป้งจะต้องตามเช็ดตามล้างก็อาจจะมีการฟ้องล้มละลายคราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ในทันทีและอาจจะส่งผลต่อทีมชาติไทยทุกชุดในการส่งเข้าร่วมการแข่งขันเพราะว่าฟีฟ่าก็จะเข้ามาแล้วครับถ้าล้มละลายปุ๊บมันจะมีบทลงโทษจากฟีฟ่าในการห้ามเข้าร่วมการแข่งขันและไอ้เงินที่ฟีฟ่าสนับสนุนมาในแต่ละปีเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ด้วยคราวนี้อีกมุมหนึ่งครับถ้าเกิดมาดามแป้งเอาเงินส่วนตัวไปจ่ายล่ะแล้วค่อยให้สมาคมเนี่ยเป็นหนี้มาดามแป้งไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งตามมติก็คือการฟ้องไล่เบี้ยอดีตผู้บริหารที่นำโดยบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศแต่ว่าการที่จะไปรอไล่เบี้ยก่อนจะฟ้องร้องเนี่ยถ้ามันยืดยาวเจ้าหนี้ก็คอยเก้อมันก็ไม่ใช่เรื่องอีกเพราะว่าในมุมของสยามสปอร์ตเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าสยามสปอร์ตไม่ได้เงินก้อนนี้เต็มๆนะครับ360ล้านเนี่ยเขาต้องทอนไปให้กับทางบริษัทลูกของ True Vision ที่เป็นโจทย์ในการฟ้องร่วมอีก240ล้านดังนั้นหมายความว่าถึงยังไงสมาคมก็ต้องจ่ายไปก่อนครับแล้วก็ไปฟ้องร้องคืนจากอดีตผู้บริหารซึ่งก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าจะฟ้องร้องได้มากน้อยแค่ไหนด้วยก็อยู่ที่การตรวจสอบว่ามีหลักฐานชัดเจนเพียงพอหรือเปล่าเอกสารมีอะไรบ้างที่มันยืนยันได้ว่ามีการทุจริตจริงๆหรือว่ามีการคอร์รัปชันในองค์กรเหตุการณ์ไหนบ้างที่มันไม่ชอบมาพากลซึ่งผมเชื่อว่าจากวันที่คุณแป้งแถลงข่าวไปเนี่ยนะครับข้อมูลมันอาจจะไม่ได้หมดแค่นี้อย่างเรื่องของเงินเดือน32ล้านบาทที่บอกว่าทางบิ๊กออสเนี่ยมีการรับไปแล้วมันผิดกฎนะครับเพราะว่าการเป็นนายกเนี่ยตำแหน่งนี้มันไม่มีเงินเดือนหลายคนก็ถามนะครับว่ามันเป็นตัวเลขมาจากตรงไหน เงินค่าจ้างทนายในศาลฎีกาที่ไม่เกิดการฟ้องร้องเพราะว่าศาลปัดตกไปเรียบร้อยอีกจำนวน30ล้านบาทล่ะมันไปอยู่ที่ใครจริงเฉพาะ2เรื่องนะครับทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีหลักฐานมาโชว์ก็อาจจะส่งผลต่อรูปคดีและถ้าเกิดว่าไปพิสูจน์ในชั้นศาลแล้วศาลยกฟ้องขึ้นมาหนี้ตรงนี้สมาคมก็ไม่ได้คืนและก็ต้องใช้เองสุดท้ายเนี่ยวิธีการแก้ไขเนี่ยมันต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่คุณนวลพันธ์เสนอในที่ประชุมสภากรรมการนอกจากมติการฟ้องร้องแล้วก็คือเรื่องของการขอมติการเปิดรับเงินบริจาคทั้งทางภาครัฐและก็เอกชนซึ่งสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้รวมถึงการจำหน่ายเสื้อยืดและก็กิจกรรมการกุศลอีกเยอะแยะมากมายที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นะครับแน่นอนตัวผมเชื่อว่าในเรื่องความโปร่งใสของทีมงานผู้บริหารชุดนี้ถ้าเขาจะเข้ามาเอาเข้ามากอบโกยวันนี้เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วว่ามันเป็นหนี้หลายร้อยล้านจะเอาเงินตรงไหนล่ะมันไม่มีช่องทางไหนให้โกงให้กินครับมีแต่ตอนนี้จะหาทางว่าทำยังไงให้หนี้สินมันหมดดีกว่าภายในสมัยของตัวเองซึ่งสมัยแรกตอนนี้นะครับยังเหลืออีก3ปีและก็ไม่รู้ว่าสมัย2จะลงชิงตำแหน่งหรือเปล่าด้วยและถ้าเกิดว่าใช้หนี้ไม่หมดเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าใครก็ไม่อยากมารับแล้วเพราะตอนนี้มันมีการเปิดโปงกันมาว่าโหมันเป็นหนี้ขนาดนี้มีแต่คนหงายท้องหงายไส้สายหน้าเจ๊กอักซี่กันหมดแต่สุดท้ายด้วยกระบวนการของการรับเงินบริจาคต่างๆเนี่ยผมว่าเดี๋ยวขั้นตอนมันจะออกมาและมันจะมีความชัดเจนเพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมาในภายหลังคราวนี้เรื่องของการปิดคดีเมื่อจ่ายหนี้ครบถ้วนนะครับสมมติจ่ายครบแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรต่อคดีก็จบสิ้นไปแต่ถ้าเกิดว่ายังได้เงินไม่ครบจากการนำทรัพย์สินของสมาคมไปขายทอดตลาดหรือว่าเราอาจจะเรียรายเงินหรือทำอะไรก็ตามเพื่อให้มันจ่ายเงินได้ตามที่ตกลงกันเนี่ยนะครับเจ้าหนี้ก็สามารถจะดำเนินการสืบทรัพย์สินเพิ่มเติมต่อภายใน10ปีนับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาฉะนั้นคดีนี้มันก็จะผูกพันไปอีก10ปีข้างหน้าซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็ไม่มีใครอยากจะเข้ามาบริหารจัดการสมาคมแน่นอนเพราะว่าเดินเข้ามาวันแรกเนี่ยมันไม่ได้มีกุญแจดอกเดียวที่ไขไปเจอตู้เซฟนะครับมันเดินเข้าไปเนี่ยตรงไหนมันก็มีแต่ปัญหาก็งงเหมือนกันนะครับว่าท่านนายกสมยศเนี่ยท่านพูดเพื่อทั้งที่เห็นกันอยู่ว่าตอนนี้มันมีแต่ขี้ดังนั้นในประเด็นของ30วันอันตรายซึ่งตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการอยู่แล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันครบวันที่เท่าไหร่เพราะมันต้องนับตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษาเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นรายละเอียดต่อเนื่องเพราะว่าก็อยากจะเป็นมุมนึงนะครับที่จะสื่อสารให้แฟนบอลเข้าใจเกิดว่าสมาคมเขามีกิจกรรมอะไรแล้วเราคิดว่าเราสบายใจจะช่วยเหลือเนี่ยจะได้มีความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าไอ้เงินตรงนี้มันจะถูกนำมาชดใช้หนี้สินต่างๆอย่างแน่นอนขยับมาดูผลงานของทีมในอาเซียนกันหน่อยนะครับมันเป็นโปรแกรมที่เราต้องติดตามกันบ้างสำหรับเวียดนามครับก็ลงอุ่นเครื่องกับกัมพูชาก่อนจะเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเจอกับสปป.ลาวซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีเวลาเตรียมทีมค่อนข้างนานนะครับหลังจากเรียกเก็บตัวกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนก็คือหยุดลีกตามสไตล์ของพวกเขาแหละครับส่วนกัมพูชาเนี่ยเพิ่งจะรวมตัวกันไม่กี่วันผลการแข่งขันนะครับเวียดนามก็ไม่ได้เหนือกว่ามากนะครับแต่ว่าพวกเขาก็เน้นเรื่องของการลองตัวด้วยแล้วก็ไม่มีตัวโอนสัญชาติแล้วก็ลูกครึ่งเฉือนชนะไป 2-1 เวียดนามได้ประตูจากเหงียนไห่ลองแล้วก็เหงียนวันหวีส่วนกัมพูชาเนี่ยได้ประตูตีไข่แตกจากทาง บองซามูเอลซึ่งคอมเมนต์ของแฟนบอลเหงียนเองก็ไม่พอใจครับกับฟอร์มการเล่นบางส่วนก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือเกมอุ่นเครื่องนะทดสอบทีมแต่บางส่วนก็มีคอมเมนต์สวนบอกว่าถ้าเป็นชุดนี้ที่ยกมาจากอาเซียนคัพเนี่ยทำไมถึงดูเล่นแล้วไม่ดุดันหรือว่าไม่พัฒนาขึ้นเลยซึ่งการลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกโดยเฉพาะการต้องเจอกับทีมอย่างมาเลเซียในกลุ่มเดียวกันเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นงานที่ยากมากเพราะว่ามันเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่ทีมเดียวมาเลเซียก็หวังจะลงเวียดนามเพื่อเข้ารอบสุดท้ายเหมือนกันขณะที่บางส่วนก็บอกเลยว่าถ้าเวียดนามไม่มีเหงียนซวนซอนทีมของพวกเขาก็ไม่มีอะไรน่ากลัวขณะที่เกมต่อไปในการเจอกับสปป.ลาวนะครับก็เป็นเกมที่พลาดไม่ได้เพราะว่ามันเข้าสู่การเล่นของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งทีมโถ1ต้องเจอทีมโถ4แล้วก็ได้เล่นในบ้านคือทุกอย่างมันเข้าทางหมดนะครับเหมือนที่ไทยเนี่ยได้เจอทีมโถ4อย่างศรีลังกาแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ไม่สามารถเก็บ3แต้มก็ต้องโทษตัวเองอย่างเดียวขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยเวทีใหญ่กว่าทั้งไทยแล้วก็เวียดนามนะครับหรือว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งหมดเพราะว่าเขาเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ18ทีมสุดท้ายและกำลังลุ้นด้วยจะคว้าโควต้าไปบอลโลกกับ2เกมสำคัญในช่วงนี้นะครับก็หลายชาติเนี่ยใกล้จะการันตีการคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายในปี 2026 ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็อิหร่านที่เป็นจ่าฝูงของแต่ละกลุ่มในตอนนี้นะครับขณะที่โฟกัสหลักเนี่ยผมว่าถ้าเราพูดถึงอินโดนีเซียที่จะเตะกับทางออสเตรเลียเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้อินโดกลายเป็นว่าได้ลุ้นนะครับเพราะว่าทัพอีเหนาเนี่ยเดินทางไปถึงออสเตรเลียลงฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่18มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่ามีนักเตะลูกเสี้ยวไปแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเต็มที่ตอนแรกที่ผมมองสถานการณ์ไว้เนี่ยคิดว่าจะต้องเดินทางไปแข่งแล้วมันพักไม่ทันเพราะว่าแต่ละคนต้องไปจากยุโรปแต่เขาจัดการทีมดีมากเพราะเขามองว่านัดนี้อยากจะไปชนะและถ้าเกิดว่ามันเก็บ3คะแนนได้เนี่ยก็จะขยับขึ้นไปนะครับเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มซึ่งมันสำคัญมากแล้วก็แน่นอนครับการไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยอาจจะมองว่าจริงๆแล้วออสเตรเลียเก๋ากว่าแต่พอไปดูขุมกำลังของโทนี่โปโปวิชมีปัญหาเยอะเลยนะครับตัวหลักหลายคนมีอาการบาดเจ็บจนไม่มีชื่อทั้งแฮร์รี่ซูตาคอนเนอร์แมคคาเฟ่จอร์แดนบอสโทมัสเดงและก็อีกหลายคนนะครับที่ผมนึกชื่อไม่ออกแต่ฝั่งของอินโดเนี่ยโอ้โหเสริมลูกเซี่ยวมาแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นเอมิลออเดโรโจอี้เปดูลุซี่แล้วก็ดีนเจมส์หรือว่าทางโอเล่โรเมนีผสมผสานกับตัวหลักอีกหลายคนนะครับที่ได้มาก่อนหน้านี้ทั้งแซนดี้วอลเจอิเซ่แล้วก็หายไปแค่อัสนาวีมังโกลัมที่ไม่ถูกเรียกตัวในรอบนี้คือถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยอินโดอาจจะเป็นต่อด้วยนะถ้าผมดูจากนักเตะที่เอาพวกลูกเซี่ยวมาเนี่ยเพียงแค่ชื่อชั้นของความเป็นออสเตรเลียเนี่ยมันอาจจะยังพอข่มได้บ้างแต่ที่น่าสนใจก็คือมันเป็นเกมแรกของแพทริกไคลเวิร์ดในการมารับช่วงต่อเป็นกุนซือจากชินแทยงที่โดนปลดแยกทางกันไป เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาไคลเวิร์ดก็ให้สัมภาษณ์นะครับก่อนเกมเขาบอกว่าจริงๆก็พร้อมอยู่แล้วนะครับการซ้อมก็ทำได้ดีและยืนยันว่าจะไม่เล่นเกมรับด้วยจะพยายามสู้เต็มที่เพื่อชนะแล้วก็เอา3แต้มกลับอินโดต้องจับตานะครับตัวแทนจากอาเซียนจะไปได้ไกลแค่ไหนในการลุยศึกบอลโลกรอบคัดเลือกและก็การเปลี่ยนแปลงหัวเรือใหญ่ในช่วงเวลาสำคัญที่พวกเขาก็หวังว่ามันจะดีกว่าที่ชินไทยงอยู่ก็เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญแหละครับจะเดินหน้าต่อได้หรือว่าดิ่งลงเหวไป ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาได้เลือกแล้วและก็คิดว่ามันดีกว่าแบบเดิมแต่จะว่าไปเนี่ยไม่รู้นะผลเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าเวลาเขาจะหวังผลลัพธ์ใหม่ๆเนี่ยในมุมมองของผู้บริหารของอินโดเนี่ยถ้าเราพูดแบบไม่ได้อคตินะไม่ได้ไปอิจฉาตาร้อนสงครามโซเชียลกันเนี่ยสังเกตดูว่าเขาก็พยายามทำให้ทีมมันดีขึ้นอ่ะสมมติว่าผลลัพธ์ใหม่ที่เขาต้องการอยากชนะเขาก็เสริมลูกเสี้ยวมาเพิ่มเก็บตัวไม่พอเขาก็วางแผนให้มันเดินทางไปล่วงหน้าเพื่อซ้อมได้นี่แหละครับมันคือสิ่งที่ควรจะต้องทำและบ้านเราเนี่ยก็ต้องศึกษาและก็ support โค้ชด้วยเพราะท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเกิดระบบหลังบ้านไม่ดีนะครับต่อให้เอาโค้ชคนไหนมาคุมเพราะว่าลำดับที่1ที่คุณต้องแคร์ก่อนคือเรื่องการจัดการทีมถ้าปัญหาน้อยเนี่ยผู้ฝึกสอนหรือว่า head coach เขาก็มีเวลาในการโฟกัสการแก้เกมหรือการลงรายละเอียดสำหรับการสู้ในสนามซึ่งบ้านเราเนี่ยการจัดการส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาโดยตลอดก็คู่นี้เดี๋ยวดูได้นะครับทาง YouTube ของ BG Sport ในเวลา 4:10 น.ก็อย่าลืมติดตามแล้วกันครับเอาล่ะทั้งหมดนี้นะครับก็คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยใน YouTube นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยช่วงนี้โปรแกรมทีมชาติมาเดี๋ยวโหสนุกแน่นอนนะครับมุมมองที่ผมนำเสนอไปก็มีข้อมูลนะครับที่พวกเราก็เอาไปคิดต่อกันได้เพื่อจะได้ดูบอลสนุกขึ้นแล้วก็ใน Facebook ก็มีข่าวอยู่แล้วนะครับติดตามอยู่หลายมุมมองของทั้งข่าวในอาเซียนและก็ข่าวในฟุตบอลบ้านเราแล้วก็ TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์พูดคุยกันหน่อยสำหรับเรื่องของการแข่งขันทั้งก่อนเกมหลังเกมก็ว่ากันไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ